พิมพ์นี่โชคดีจังเลยนะคะ ที่ได้คุณระดามาช่วยดูแลลูกให้ ในช่วงที่พิมพ์หายไป แล้วก็โชคดีจังเลย ที่กลับมาแล้ว ปาก็ยังรักพิมพ์เหมือนเดิม เหมือนที่เคยรัก
คุณพิมพ์หายไปไหนมาเหรอคะตั้ง5 ปี
พิมพ์ประสบอุบัติเหตุค่ะ สมองกระทบกระเทือนและพิมพ์ก็จำอะไรไม่ได้เลย เพิ่งมาจำได้ ก็ตอนที่เห็นข่าวปาแต่งงานกับคุณระดานะคะ
คุณพิมพ์นี่ โชคดีจังเลยนะคะ
ค่ะ พิมพ์ไม่กวนแล้วค่ะ เชิญคุณระดาเก็บของตามสบาย ไม่ต้องรีบนะคะ ไม่ต้องห่วงนะ ทุกอย่างเรียบร้อยดี ไม่มีปัญหา ไม่ต้องมา เดี๋ยวฉันจะคอยส่งข่าวให้เอง แค่นี้แหละ ตากลับมาตั้งแต่เมื่อไหร่ ไหนบอกว่ามีผ่าตัดไง
ระดา คุณจริงๆด้วย ระดาคุณรู้ไหม ผมตามหาคุณตั้งหลายปี ผมคิดว่าผมเสียคุณไปแล้วนะระดา ไม่คิดไม่ฝันเลยว่า ผมจะได้เจอคุณอีก
พิมพ์ว่าเราไปคุยกันที่อื่นดีกว่านะคะ
ฉันไม่อยากมีปัญหา ไม่อยากทำให้คุณลำบากใจอะ คิดว่า ถ้าเก็บของออกไปน่าจะดีกับทุกฝ่าย
คุยกับผมก่อน
คุยอะไรอีก
คุณให้เวลาผมได้ คิด ว่าผมจะจัดการยังไงเรื่อง
คุณจะจัดการได้ยังไง ในเมื่อฉันเป็นแค่คนอื่น แต่คุณพิมรดา เขาเป็นภรรยาคุณ เป็นแม่ของลูกคุณ เรื่องมันก็ ง่ายๆแค่นี้เองอะไม่เห็นต้องจัดการอะไรเลย เราก็แค่ ต้องแยกกัน ตรงนี้ คุณอยู่กับครอบครัวของคุณ ส่วนฉันก็จะไปตามทางของฉัน แค่นั้นเอง
ไม่มีสัญญาณที่เตือนให้รู้ว่าเธอจะไป ไม่มีคำลาจากเธอสักคำ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ